ให้แจ็ครู้เด็ดขาดเข้าใจไหม อย่าให้แจ็ครู้เด็ดขาดเพราะอะไรณเวลานี้เนี่ย สิ่งที่เราทำไปลุงต้องขอโทษลุงผิดพลาดแต่ลุงจะดูแลลุงรับปาก
อ่ะแล้วถ้าออกมาแล้วแบบลูกหนูผมขาวแบบลุงเลยล่ะมันก็สงสัยแล้ว
ไม่หรอกเราไอ้แจ็คมันโง่ ไอ้แจ็คมันโง่ไอ้แจ็คมันโง่มันไม่รู้เรื่องหรอก มันไม่รู้เรื่อง
เฮ้ย
อะไร
เหี้ยอะไรมึงเนี่ย
อะไร
มึงคุยอีกแล้วนะ
อะไร แจ็คเอามา
มึงคุยอีกแล้วนะ
ไม่เอาแจ็ค กูคุย
แม่งในเรื่องครอบครัวแตกหลาวแตกฉานเนี่ย
แจ็ค แจ็คไม่เอาไม่กูคุยแจ็ค
มึงคุยอีกแล้วนะ
แจ็ค
ไอหัวงอกมึงไอเอี้ยแม่งแก่ไม่รู้จักแก่
ใครแก่
มึงอะ
แจ็คไม่เอาโอ้กูคุยอยู่
ไอ้งอก
มึงไม่มีมารยาทเลยกูคุยกับเด็กกู
แม่งปีน
ที่อะไรวะแม่ง เป็นอะไรก็ไม่รู้แม่งต้องแบบเนี้ยกูคุยยังไม่จบเลยอะ อะไรนักหนาวะ เฮ้ย